โดนๆมาไลฟ์คือแม่ลำดวนนี่ก็เป็นกึกกึกกักกักก็อยากหลงคือกันนี่แม่เตียงหลงว่าเพื่อนผู้ใดแน่เนาะขึ้นมื้อใดแน่เนาะบางเที่ยก็เลือดกอดคือเก่าแล้ว เพื่อนๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณกับดาวประสิทธิภาพขอบคุณกับหัวใจนะคะรัก เพิ่นก็เฮ็ดให้บ่เป็นจักสิแล่นหาไผได้แม่จำเนียนบางเที่ยเนาะค่ะเนาะลูกๆก็เพื่อเขาสิเข้าบ้าน ลูกชายก็แฮ่งบ่ค่อยได้เข้า แต่พี่น้องบ้านเฮาละน้องน้องปีก แม่เตียงก็มาจาก บ้านอัน บ้านเฮาเบิดทุกคนให้ลงกระปูแล้วก็ ถือได้เป็นเงินโลดเด้เนาะแม่จำเนียนเนาะ ถ้าได้มีดนึงนี่ก็เป็นเงินเลยนะคะเนาะค่ะเนาะแต่ข้างนอกบ้านนี่บรรยากาศเย็นอยู่แต่ว่าก็ออกบ่ได้เนาะค่ะเนาะยุงหลาย ยุงเยอะมากเนาะค่ะเนาะ ยุงเยอะแยะเลยหลายแขนกัน คือเก่ารักๆกอดๆเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนกะ คันว่าสิถามกินข้าวแลงก็คือสิกินกันเบิดทุกบ้านทุกคนล่ะเนาะค่ะเนาะทักทายกันอยู่ชื่อว่าจั่งใดบุบัดนี้ แม่จำเนียนก็สวัสดีเจ๊กลค่ะน้องนกก็สวัสดีเจ๊กลเย็นๆช่วงแรงๆเนาะค่ะเนาะ คุณพรก็สวัสดีครับคุณแม่เตียงเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันรักๆหัวใจให้แล้วครับขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์ แม่จำเนียนก็สวัสดีค่ะคุณพ่อศักดิ์ คุณอุทัยทุกท่านทุกคนเด้อที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมาย คือสิสบายเนี่ยจักหน่อยเนาะแม่จำเนียนฝนเนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณแม่จำเนียนขอบคุณแม่เตียงขอบคุณคุณพรแม่ลำพองแม่ลำดวนเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะหลานพุ่นละแม่เตียง บ่ได้หาแม่เตียงเพราะว่าไปอยู่อัน วันนี้ไปอำเภอเนาะค่ะเนาะ ไปอำเภอบัตรประชาชน แม่ลำดวนกลับไปธุระทำธุระข้างนอก ขอตัว รับโทรศัพท์ลูกก่อน ขอบคุณแม่แม่พบ ทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็ไปข้างนอกหานาค่ะเนาะไปผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็เปิดบ้านแล้วเห็นไฟแมบแมบแต่พี่น้องบ้านเฮาละน้องน้องปีก แม่เตียงก็มาจาก บ้านอัน บ้านเฮาเบิดทุกคนสวัสดีแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ คุณอุทัยทักทายแม่จำเนียนเด้อค่ะ คุณอุทัยเพิ่นก็มาแทนคุณนิ่มนวลเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆสวัสดียามแลงจ้าแม่ลำดวนสวัสดีค่ะแม่จำเนียน ไลนี้เท่าไรเล่น สันพอสักว่ามาพร้อมหัวใจดวงที่สิบเอ็ดจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่านถอบเป็นยังไงเนาะทักทายสบายดีเด้อน้องปีกเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแห้งคิดฮอดถามถึงเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดถามถึงน้องขอบคุณคุณพรหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณแม่เตียงแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ ทักทายบายแขนกันคือเก่าละยามแลงกว่าจะผ่านด่านมาถึงแม่ลำดวนได้อันสิว่ารักๆกอดๆก็ฮ้อนโพดเนาะค่ะเนาะบรรยากาศร้อนจังเลยเนาะค่ะเพื่อนๆทักทายกันค่ะผ่านไปผ่านมา เป็นกันก็บ่เป็นหยังเลยพี่น้องติดธุระปะปังเนาะค่ะเนาะ ติดธุระเนาะค่ะเนาะ อันคลิปก็บ่ได้ส่งได้แม่รถไปไสก็บ่ว่าเนาะค่ะบ้านเฮามันก็นั่งสำบายแม่จำเนียนเนาะ บัดอยู่ในกรุงเทพติบัดนี้รถหลายๆคนละนั่งตู้แข็งลาพระเจ้าแล้วเนาะ แป๊บแป๊บเนาะพี่น้องปองปายจ้ารู้สึกว่าเวลาทุกวันนี้ ไวอีหลีเนาะยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ ยืนยันตัวตนของตัวเองเนาะค่ะเนาะ ว่ายังเฮ็ดงานปกติอยู่เนาะค่ะเนาะยังทำงานปกติงกอยู่อันแต่อยากอายคือหยังนี่แม่จำเนียน <laughs> บ่เป็นคนบ้านเฮามีเขาเจ้ามีแต่คนนั่น หลายๆเนาะค่ะเนาะคันบ่เฮ็ดก็คือฮอดพี่ๆน้องๆ ทุกท่านทุกคนขนาดแม่ลำดวนมื้อนี้ออกไปอั่น ไปแค่อันมื้อเดียว ก็ยังขึ้นเตียงจ้ามื้อนี้ไปอยู่อำเภอเนาะค่ะเนาะ ไป อันไปขี่รถโดยสารเป็นแต่อยากหัวอยากหัวแม่เตียงค่ะเด้ออันนี้ เรารายได้บริสุทธิ์เงินได้ในอากาศยากมากค่ะ <laughs> ว่าซั่นแม่เตียงกันเนาะค่ะเพื่อนๆทักทายบายแขนกันทักทายกันก่อนค่อยออกมาเนาะค่ะเนาะถ้าได้ทักทายกันแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเยี่ยมบ้านเพิ่นกอดคือเก่าแล้ว เพื่อนๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณกับดาวประสิทธิภาพขอบคุณกับหัวใจนะคะรักสัน สวัสดีค่ะน้องนุกแม่ลำพองบอกว่ากดหัวใจให้แล้วหนึ่งดวงว่าสั่นขอบคุณค่ะแม่ลำพอง เข้ามาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อเห็นแสงไฟในบ้านเปิดเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันเหมือนเดิมแม่เตียงว่า อันฝนก็มานำๆเนาะแม่เตียงเนาะ น่าสิอันช่วงอันเขาเพิ่นตั้งท้องน่าสิมีฝนนั่นคนก็น่าสิ ทานข้าวเย็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าคุณแม่ทองล่างเนาะค่ะเนาะจากแม่จำเนียนน้องแม่ลำดวนก็สิไปฝากไว้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีคุณแม่ ลำดวนแก้วบุญเรืองครับจากคุณคุณบ้าน ละสีคอมเมนต์ค่ะก็ออกมาค่ะแม่นค่ะแม่จำเนียน เนาะค่ะเนาะประมาณหาคอมเมนต์พี่ๆน้องๆ ทักทายกันเนาะค่ะเนาะทักทายบายแขนหลักๆกอดๆเด้อค่ะเด้อแม่ๆทุกท่าน ถ้าบ่เห็นขอบคุณมากมายเด้อที่มาทักทายบายแขนเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าหาเพื่อนๆหลายหลายๆบ้านเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยกับหลานน้อยเนาะค่ะเนาะ ลูกๆก็น่าจะกินซุปมะเขือเนาะค่ะเนาะ ซุปมะเขือขอบคุณค่ะแม่เตียงพ่อศักดิ์ก็สวัสดีคุณสมบัติ ไผละเนาะอันสวัสดีค่ะโปรไฟล์เพิ่นเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเคยทักทายกันอยู่ซื้อว่าจังไดบูบัดนี้แม่จำเนียนก็สวัสดีเจ๊กลค่ะน้องนกก็สวัสดีเจ๊กลเนาะค่ะเนาะ ก็รู้ว่าตอนนี้ราคายางก็เท่าใดเนาะค่ะเนาะช่วงหน้าฟ้าหน้าฝนราคายางเพิ่นก็โอเคอยู่ในเนาะแม่เตียงเนาะ อันโดนๆมาไล่จักเสียวคำใดมาเว้าคือว่าล่ะสวัสดีครับคุณอุทัยก็สวัสดีตอบกลับแม่เตียงสวัสดีเนาะ เข้าไปชมเข้าไปทักทายกันก่อน คุณแม่ลำพองก็สวัสดีคุณลำดวนเนาะค่ะเนาะรถไปออกฮอนหนาเบืบบืบ สวัสดีภายนอกกำลังรับชม คุณยายสุภาพเนาะค่ะเนาะ กำลังใจจ้าขอบคุณค่ะไปแล้วไปแล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีคุณแม่จำเนียนพุ่มจันทร์จ้าจากคุณแม่จำเนียนนโดมมีแต่ไหลสดอีหลีเนาะค่ะเนาะ ผ่านบ่ได้อย่างน้อยๆก็ต้องเข้าเข้าไปเยี่ยมบ้านเพิ่นนั่งกินน้ำประมาณจะแก้วหนึ่งจะทายกันได้นะคะ สวัสดี อายุเต็มสิบห้าแล้วนะคะสิบห้าหยกหยกสิบหกย่อนย่อนเนาะค่ะเนาะ ไปทำบัตรประชาชนวันนี้ไปสองรอบภูมิจานเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อศักดิ์ก็สวัสดีคุณสมใจเนาะค่ะเนาะ พ่อศักดิ์นี่เปิดบ้านเวลาใดอีกขอบคุณมากมาย น้องสมใจก็ไม่ได้เข้าหานะวันนี้ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อถ้าบ่เห็นแม่ลำดวนไปเยี่ยมบ้านเนาะค่ะเนาะดีแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ คุณอุทัยทักทายแม่จำเนียนเด้อค่ะ คุณอุทัยเพิ่นก็มาแทนคุณนิ่มนวลเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆคุณเด้อค่ะเด้อ ว่าสิว่าแม่เตียงอยู่อัน สวัสดีทุกคนในบ้านทุกหลังเลยจ้าว่าซั่น จากน้องปีกน้องปีกได้เปิดอันโหมดดีแล้วกับประมาณมือหนึ่งสองมือก็ได้ตั้งค่าเนาะค่ะเนาะ ก็ยินดีนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็เข้าไปเบิ่ง สวัสดีทักทายน้องวีนัสเด้อลูก ทักทายบายแขนเป็นยังไงเนาะทางบ้านมีฟ้ามีฝนบอกกรุงเทพร้อนจัง ทักทายกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ้าผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้นะคะ ทำซุมือซุมือก็ยังว่าพอจำได้อยู่ในแม่เตียง แม่เตียงก็สวัสดีค่ะคุณพ่อศักดิ์เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณอุทัยมาลาดีสวัสดีครับคุณลำดวนสวัสดีกันกับบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องติดธุระปะปังเนาะค่ะเนาะ ติดธุระเนาะค่ะเนาะ อันคลิปก็บ่ได้ส่งได้แม่ แม่จำเนียนได้เข้าหาช่วงห้าโมงแลง ได้เข้าหาสองสามบ้านเนาะค่ะเนาะกลับมาจากอำเภอมีแต่ไลฟ์สดอีหลีเนาะค่ะเนาะ ผ่านบ่ได้อย่างน้อยๆก็ต้องเข้าเข้าไปเยี่ยมบ้านเพิ่นนั่งกินน้ำประมาณจักแก้วหนึ่งจักครับสวัสดีคุณน้องสมใจเนาะค่ะเนาะ เว้าไปก็เฮ็ดเฮ็ดไปคือเก่าแล้วเนาะแม่เตียงเนาะมากมาย ส่วนสิผ่านเพิ่นก็บอกว่าสิบ สิบสี่มื้อโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้แค่แค่ข้าวแลงเช้าแลงเนาะค่ะพี่น้องจ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทักทายกันได้เด้อค่ะแม่จำเนียนก็ส่งดาว